สวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องวัดพระญาติบารมีหลวงพ่อกลั่นทุกท่านนะครับ เดี๋ยวนี้เรามาดูเหรียญยุคแรกๆของหลวงพ่อเฉลิมที่ท่านจัดสร้างนะครับ เป็นเหรียญปีพศสองห้าหนึ่งสี่นะครับ เป็นเหรียญคู่ เป็นหน้าหลวงพ่อกลั่นหลวงพ่ออั้นนะครับ คู่กันนะฮะ ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อกลั่นหลวงพ่ออั้นนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น รูปพระจอมมุนีศรีอโยธยา พระประธานในอุโบสถของวัดพระญาติการามนะครับ เหรียญรุ่นนี้เล่นหากันแยกเป็นสองบล็อกนะครับ เป็นบล็อกทราย อ่าแล้วก็บล็อกเรียบนะครับ เหรียญนี้บล็อกเรียบ นะครับ แยกไม่ยากครับ บล็อกทรายบล็อกเรียบนะฮะ นี่เหรียญบล็อกเรียบนะครับ หน้าเหรียญจะเรียบร้อยนะครับ ไม่มีเม็ดผดนะ เหรียญเรียบร้อยนะครับ เหรียญสะอาด นะครับนะฮะ เราดูจากฝั่งหน้าของหลวงพ่อกลั่นนะครับ นะเหรียญบล็อกเรียบ นะ อีกบล็อกหนึ่งที่แยกออกมาก็จะเป็นบล็อกทรายที่เราเล่นหาแยกกันมานะครับ ราคาก็จะเบากว่า นะครับ ทรายมากทรายน้อยแล้วแต่นะครับ อย่างนี้ผมตีบล็อกทรายนะ เพราะว่ามีเม็ดผดที่พื้นเห็นไหม เห็นไหม นี่นะครับ อย่างนี้ตีบล็อกทรายนะครับ แล้วแต่ติดมากติดน้อยนะฮะ นะอย่างนี้ตีตีบล็อกทรายเลยนะครับ เนี่ย ถ้าเหรียญนี้เห็นชัดเลยนะครับ เห็นไหม นี่ชัดเลย นะครับ เนี่ยบล็อกทราย เหรียญก็จะมีทั้งผิวไฟแล้วก็ รมดำนะครับ มีทั้งสองมีทั้งสองแบบ รุ่นนี้ยังไม่มีเก๊นะครับ นะ ลองดูครับพี่ๆเผื่อเจอที่ไหนก็จะได้ จับต้องกันได้ซื้อหากันได้นะครับนะครับ สวัสดีครับ